สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็ยุ่งยากนำการทำการทำงานเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามหาคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับคลิปนี้ครับไปรับชมสองแนวทางดีๆในการเลี้ยงแพะกันครับกับน้องแม็กกับน้องคิมครับติดตามครับผม
ปล่อยวันไว้หลายปีผลผ่านปล่อยมันไว้หลายปีผลผ่านดอกจานบานแล้วกัน คือคนหักแล้วก็ห่างปั่นกลางฟอนเสคอแคนจะรอจะนอเป็นทางผ่าน อดีตหักใจหงการ สังหารอาย
นะครับในการเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆนะครับการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู ก็คือปัจจัยหนึ่งที่สามารถ ส่งผลดีแก่ทาง ฟาร์มหรือของต่างๆที่เลี้ยงอยู่นะครับ ทั้งลดต้นทุนทั้งเพิ่มโปรตีนในอาหารนะครับอยู่นี่เพิ่นจัดการบริหารจังใดนะครับเพิ่นใส่ส่วนผสมอย่างต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อเลี้ยงดูแพะแล้วนะครับอาการ ข้อเสียต่างๆของแพะของแกะก็จะได้แนะนำกันในคลิปนี้การดูแลรักษานะครับเมื่อเพิ่นเจ็บป่วยนะครับเนาะติดตามครับน้องแม็กครับผม
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาแนะนำ
อ่า
หรือว่า แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ
ครับ
ในการเรื่องอาหารนะครับ
อืม
อาหารของเขานี่คือ คืออย่างที่บอกว่าเฮ็ดจังได๋ก็ได้ให้มันต้นทุนในการเลี้ยงนี่มันต่ำ
ครับ
นะครับบ่แม่นว่าต่ำนี่สิบ่ให้กินหยังเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
ครับแล้วคือหยังมีหยังแหน่แล้วก็เฮ็ดจังไดให้แบบว่าไอ้โภชนาการหรือว่า ไอ้ที่ว่าสัตว์เขาต้องการนะครับพวกโปรตีนพวกหยังเนี่ยเขาเขาต้องการหยังแหน่นะครับ
อืม ครับ ครับ
เอามาเสริมตรงใดที่ว่าเขาขาดหยังแหน่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาบอกนะครับในในในส่วนของฟาร์มผมนะครับนะว่ามันเป็นแบบใดอย่างที่บอกว่าฟาร์มผมนี่บ่มีกฐินแถวเนี่ย
อ่า ครับ
บ่บ่บ่ได้ตัดกฐินเลยไม่ได้ตัดกฐินเลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือบ่มี
ครับ
มีอยู่แต่ว่าห่างๆน่ะผมก็เลย
อืม
มันเปลืองน้ำมัน
ครับ
ตัดกฐินนี่ว่าบ่เมื่อยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็มาบวกลบคูณหารบางแล้วก็บ่ได้ต่างหยังจากที่ว่าเฮาเฮาเฮาซื้อให้กินนำแต่ว่าเฮาไปเฮาไปหาตัดกฐินซุมื้อนี่เติมน้ำมันรถมือจักบาท
ครับ ครับ
เออค่าแห้งเข้าไปตัดตัดแล้วเอามาให้กิน
อืมครับ
มันก็แล้วแต่พื้นที่คือกันอ่าในส่วนของตัวนี้เนาะแต่ว่าฟาร์มผมเนี่ยบ่บ่ได้ตัดกฐินแล้วผมใส่หยังวะติ
อ่าชัดเจน ครับ ครับ
ตอนนี้คือฟาร์มผมนี่คือมีข้าวโพดครับ
อืม
อ่าไปซื้อมาไปไปเหมาสวนเพิ่นเพราะว่านี่มันถูกเด้ครับต้นข้าวโพดยามนี่เพิ่นปลูกเนาะเพิ่นปลูกฮักฟักกับผมื
ครับ อ ม
ผมไปขอซื้อเพิ่นก็คือเอามาเข้าเครื่องซับเนาะครับเนาะนี่แหละก็เป็นเครื่องซับชุดซับมันนี่แหละ
ครับ อืมอ่า อ่า
ก็คือบด อ่าให้ให้ละเอียดเพราะว่าแพะเขาสิกินแบบว่าเป็นล่ำบ่ได้
อ่า
เขาต้องซับบดให้ให้ละเอียดแล้วจักหน่อยเขาจะกินง่ายนะครับ
ครับผม
การกินการยังมันจะกินง่ายแล้วกินให้เกลี้ยงให้เบิดนะครับในการในการตรงนี้แล้วก็อาหารยาเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
มีข้าวโพดนะครับตั้งแต่กระยาหวานเนี่ยตั้งแต่กระยาอันแพงโกลาเนี่ย
อ่า ชิปชิปก่อนที่ไทยเบิ่งนะครับเนาะ
อ่าอ่านั่นแหละครับอ่าของผมจะเปลี่ยนในส่วนนั้น
อ่า ครับ
นะครับแล้วแล้วแล้วอาหารนี่ครับก็ก็คือผมที่บอกเนาะ
ครับ
มันจะมีหนึ่งครับกากเบียร์ เนี่ยตัวเนี้ยครับ
อืม ครับ
นี่ ในในส่วนของกากเบียร์คืออย่างต้นทุนนี่จะถือแห้งเพราะว่าบ่ถึงฮอดสามบาทซ้ำ
อืม ครับ
นะครับแล้วแล้วแต่ว่าแต่แต่ผมใส่นี่กากเบียร์เป็นหลักนำ
อ่า
นะครับบ่จะบ่ให้ขาดเลยกากเบียร์ในฟาร์มผมเพราะว่าโปรตีนสูง
ครับ สามบาทนี่ต่อต่อต่อกิโลบ่อ๋อถือว่าถูกอยู่
ต่อกิโลเนี่ยครับ อ่ากันถือถือครับถือว่าโอเคนะล่ะแบบ
ครับผม ครับ
คือแล้วแต่พื้นที่ว่าเพิ่นสิมีบ่มีเนาะแต่ว่าของผมน่ะคือผมผมเอากากเบียร์มาเป็นหลักแล้วก็
อ่า อ่าครับผม
มีห้ำในพื้นที่เฮาผมเชื่อว่าทุกพื้นที่มีห้ำแน่นอนแต่ว่าอาจจะมีเป็นช่วงฤดูกาลว่าอันหน่อยหลาย
อืม ครับ อืมครับ
จังใดแต่ว่าผมใส่ห้ำนำนะครับ
อืมอืม
ในส่วนของหัวอาหารก็จะเป็นในเป็นนี่ครับเป็นเป็นเป็นแบบผงบ่แม่นใส่เม็ดนะครับ
อืมครับ
เป็นหยังจังเป็นแบบผงว่าติ
ครับ
มันแบบเม็ดนี่มันกินแซ่บแต่เรื่องของเรื่องอะครับมันกินหลายเที่ยวได้ให้กิน้ก็บ่เบิดก็บ่พอ
อืม ครับ โอ ครับ
ก็เลยใส่เป็นแบบผงเพื่อเพื่อสิให้คลุกเข้ากันแล้วมันมันหอมมีกลิ่นหอมซื่อไหมครับ
โอ้ ครับครับ
คือคือเฮาใส่พวกนี้เป็นหลักอาจจะใส่หลายกว่าหัวอาหารหัวอาหารมันมันแพงเด้มันเก้าบาทสิบบาทเนาะสิบกว่าบาทก็มีครับเนี่ย
ครับ แมนครับแมนอืม
ผมก็เลยใส่ตัวนี้แค่อาจจะใส่นี่ห้าถ้วย
อืม
ใส่นี่สามใส่นี่สองหรือหนึ่งจังซี่ไหมครับอ่าต่ออัตราส่วนเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วแต่บางเทื่อก็เบิ่งหน่อยหลายว่าแพ้หน่อยหลาย
ครับ
ในส่วนของอาหารหยาบคือกันนะครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่ว่าเฮาอยากใส่เป็นแบบใด
อืม
ถ้ามันหลายเฮาก็ใส่เพิ่มตามจำนวนนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้บอกว่าคำนวณแบบว่าเป๊ะๆเลยมันมันเป๊ะตายตัวบ่ได้หรอกครับว่า
อืมอืม
แพะยี่สิบตัวใส่กินจักถัง
อืม
เออแพะสามสิบตัวใส่กินจักอันอันเนี้ยมันคำนวณบ่ได้บางเทื่อมันกินหลายกินหน่อยตัวหน่อยเดี๋ยวก็ตัวอ้วนตัวจ้อยเฮาก็ต้องเสริมไปตามตามที่มันกิน้เนาะ
โอ ครับผม
เออแล้วก็มีอาจจะเป็นลูกแพะให้กินแบบใดยังสิไหมครับอาจจะ
อืมอืมอืม
อาจแพะขุนเนี่ยอาจจะให้กินประมาณว่า เอาเอาเฮ็ดอาหารคือกันเบิดเลย
อืม
ผสมคือกันปุ๊บแต่ว่าเฮาสัวตักหัวอาหารให้เพิ่ม
ครับ อืม
อ่าหรือว่าเป็นแม่ให้นมลูกจังซี่ครับ
อืมอืม
แม่คลอดแม่หยังสิครับแม่ท้องเฮาอาจจะตักหัวอาหารให้เพิ่มตัวละถ้วยตัวละกำมือก็ได้ตัวละห้าขีดก็ได้ครับแล้วแต่
ครับ อืม ครับ
ในในส่วนที่ว่าเฮาปรับใส่เนาะว่าเฮาต้องมาคำนวณเบิ่งว่า
ครับผม
อันไหนมันคุ้มแล้วก็ประหยัดต้นทุนเฮา
อืม ครับผม
เนาะครับเนาะในในส่วนของตัวนี้นั่นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผสมให้เบิ่งนะครับเนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะผสมให้เบิ่งแล้วก็ไปไปให้มันกินลองเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด
อืม
มันจะกินหอมจะกินดีแล้วครับพวกนี้ เนาะ
สำหรับใส่สูตรสูตรนี้เลี้ยงเนาะน้องเนาะ
แม่นแม่นครับคือตอนนี้คือใส่ตัวนี้เป็นหลักเลยครับบ่จะบ่ค่อยเปลี่ยน
อ่า ผลตอบรับในการเจริญเติบโตของแพะคือถือว่าดีโอ
ก็ดีแต่ก็ถือว่าโอ้เคได้ครับพี่เพราะว่าเพราะว่าผมบ่ได้ผมบ่ได้ทิ้งพวกหัวอาหารหรือว่านี่เพราะมีกากเบียร์ครับเป็นเป็นเป็นตัวที่ว่าเฮ็ดให้มันโปรตีนสูงนะ
ครับ โอ้ บอกง่ายๆว่าเขาเสริมในสิ่งที่ขาด
อ่าเสริมเอ่อเสริมในสิ่งที่ขาดไปนะครับเพราะว่าผมบ่มีกฐินละผม
อ่า อ่า
ผมหาโปรตีนยังก็ได้ที่มันสูงๆครับค่อนข้างเอ่อเทียบเคียงกับกฐินหรือว่าเป็นหญ้า
โอ้ครับครับ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเลยครับมีสูตรเยี่ยมนะครับเนาะ
ชนิดอื่นเนาะ ครับ ก็ก็ลองเบิ่งลองปรับเปลี่ยนใส่เบิ่งเพราะว่าแต่ว่าผมใส่ประมาณนี้
ครับ อืม
นะครับในส่วนของไอ้ กากเบียร์ครับ ตักใส่เลยนะครับ
อืม
หรือว่าคันเฮามีเกลือนะครับเกลือแกงเกลือป่นบ้านเฮานี่เกลืออ่าผสมน้ำก็ได้อันนี้ผมเดี๋ยวบ่มี
อืม ครับ อืม
แล้วก็อาจจะเป็นพี่มิก
อืม
นะครับใส่พี่มิกน้ำก็ได้เด้
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นแร่ธาตุต่างๆเนาะครับเนาะอ่าใส่พี่มิกครับอาจจะกิโลละแพงแต่ว่าเฮาใส่นิดเดียว
อ๋อ ครับ อ่า
เข้ามาพี่มิกครับเป็นแร่ธาตุ
ครับผม
นะครับเฮาเฮาอาจจะใส่ตัวนั้นมาเสริมน้ำเพราะว่าเฮาบ่ฮู้หรอกว่าแพะกับแกะเฮานี่
อืม
มันขาดวิตามินขาดโปรตีนอีหยัง
ครับ
ตั้งเทื่อมันแสดงอาการออกบ่คือกันเนาะครับ
อืม
มันมันก็อยู่ที่นี่เฮา นี่ครับผมก็ใส่อันนี้สามอันนี้สองเนาะอันนี้หนึ่งครับห้ามนี่ใส่สองครับ
อืม
ก็แล้วแล้วแต่
บ่ตายตัวแล้วแต่แล้วแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเนาะครับเนาะ
บ่ตายตัวแม่ครับแต่ว่า แต่อยู่ประมาณนี้ครับอ่าคือจะอยู่คือบอกไงว่าหัวอาหารนี่เสริมให้มันหอมให้ไม่กินหอมให้มันกินง่าย
อ่า อ๋อ
นะครับแค่นั้นนะครับจุดประสงค์ของฟาร์มผมคือให้มันมีกลิ่นหอม
ดึงดูดเนาะ
อ่าดึงดูดการการกินกระตุ้นการกินเขาครับ
ครับผมอืมพี่น้องลองไปปรับใส่เบิ่งเนาะ
อ่าครับ
แล้วหลักก็เป็นหญ้าแล้วเฮาเสริมแบบคล้ายๆว่าเพิ่มความนัวความแซ่บเข้าไปอีกอ่าคันเป็นคนเนาะครับเนาะ
อ่าความเสียเข้าไปแม่นครับ แมนแมนแมนก็แม่ว่า
อ่าประมาณนี้นะครับ
ก็ใส่ผงชูรสเราไป
อ่า
บ้านเฮายังกินข้าวเสียเพชรเฮากินเสียวัน
อ่าแมนแมนครับ
ครับ ประมาณนั้นล่ะ
แล้วก็จะบ่เปลืองนะครับขัดประมาณนี้เพราะ
อ่า แม่นครับคือแล้วแล้วพวกนี้คือ
อ่า
มันจะกินหมดเลยครับมันมันจะบ่ค่อยเหลือเสียเหลือหยังนะ
อืม ครับ
ครับนี่มันหอม
อืม
มันมันดมมึงก็ได้ครับมัน
อยู่ใกล้ถือกินเลยครับหอม
ครับได้ได้ถือกินเลยล่ะหอม
อืมครับ ไผ่ก็ใส่คู่กับแบบน้องเพิ่นว่าบ่ได้กากินแต่ตัวว่าจะคู่ต่อโตนะครับผม
ครับแมนแมน
เบิ่งเอาว่าเพิ่นกินเพียงพอบ่ก็เสริมเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าถ้าเพิ่นกินได้ดีมันเฮาเบิ่งแล้วมันเบิดเร็วก็เสริมให้เพิ่นได้ก็บ่มีปัญหาเนาะครับ
อ่าแมนแมนครับก็เติมว่าแม่นว่าจะกินแบบจำกัดแบบว่าโอ้ต้องคำนวณว่าซ้ำนั่นซ้ำนี่กิโลต่อตัวอย่างนี้
อ่า อ่า
พวกนี้มันคำนวณบ่ค่อยได้หรอกครับ
ครับ ตัวกินหน่อย
การคำนวณปุ๊บบางตัวอาจจะอ้วนบางตัวอาจจะจอยเด้
อ่า
แพะนะครับแพะในฟาร์มอ่ะเท่าที่ผมเจอนะ
อ่า ครับ
มันบ่คือกัน
ตัวกินหน่อยกินหลายนะครับเนาะ
อ่าตัวกินน้อยกินหลายกินได้กินบ่ได้อย่างซี่นะ
ครับผม
มันบ่คือกันครับมา
อ่ะตามชมครับ ทดสอบว่าเพิ่นสิ กินดีบ่ อันนี้ได้ทั้งแพะทั้งแกะเนาะน้องเนาะ
อ่าทั้งแพะทั้งแกะไอ้ไอ้เขามาข้างในเลยครับ
ครับ
มาข้างในครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมเดี๋ยว อืม
นี่ครับก็ก็ให้แบบนี้เลย
ครับ
อ่าสำสำหรับร่างอาหารเนาะ
ครับ
สำหรับร่างอาหารครับผมอยากให้เป็นเป็นแบบนี้
อืม
อ่าเป็นเป็นแกนร่อนน้ำมันนี่ครับแกนร่อนกับติ๊กน้ำมันเท่านี้ละอันเอามาพาเครื่องนะครับตัวนี้จะประหยัด
อืม ครับ โอ
แกนร่อนน้ำมันมาพาเครื่องแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบนี้แล้วก็ตีไม้ใส่
้ ครับ อืม
ข้างๆแล้วก็เอาให้กินแบบนี้ในในการให้อาหารมันจะบ่เหีย
โอ
มันจะมาหกไหมครับ
้ ภาชนะมันกว้างเนาะครับเนาะ
อ่าเพราะอ่ามันกว้างแล้วก็ตีมันมันก็จัดการง่ายนะครับอีกอย่างก็คือนี่เป็นท่อ
บอกยังไงมันกว้าง อ่า
พี วี ซี นะครับบ่ได้โฆษณาท่อ
อ่า
พี วี ซี เด้อ
อ่า
ในคือคือผมแนะนำให้เป็นแบบนี้หน้าหน้ากว้างประมาณสิบนิ้วถึงสิบสองนิ้ว
ครับ โอ้นี่ใหญ่เลยแหละครับ
แม่นครับใหญ่ก็คือพาเครื่องก็สิได้แปดเมตรเพราะว่าท่อนึงมันมันยาวสี่เมตรเนาะ
การตกหล่นของอาหารก็จะบ่ค่อยมี
เอา แม่นก็หน่อยลงครับอ่ะนี่คือ
ครับ เซฟ
คือสิบ่ให้ ให้ฟุ่มเฟือยนะครับจัดการว่าง่ายๆ
ครับผม อืม
แล้วก็ให้เกิดประโยชน์นี่ครับ
ครับ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วครับนี่
ครับผม
บางฟาร์มเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้เอามีหยังใส่ที่มันดี
อืม อ่าเทคนิคใหม่ๆแต่ละฟาร์มบ่คือกันเอาไปปรับใส่นะครับเอาไปปรับใส่ซะ
คือกัน แม่นแม่นครับคือคือพวกนี้ตั้งแต่เพิ่นคิดบ่ออก
อ่า
คิดบ่พ้อก็มีเองสินะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าว่าต้องเฮ็ดแบบใดรูปแบบใดเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นวิทยาทานไว้แล้วกันว่าเอาไปปรับใส่ได้เนาะครับเนาะบ่บ่หวง
อ่า ครับ แบ่งปันแบ่งปันครับ
แบ่งปันครับแบ่งปัน
นำนำมาเสนอนะครับผม
นี่เฮ็ดแบบนี้ง่ายแล้วก็บ่เหี่ยบ่หกครับ
อืม แม่นครับบ่ค่อยจะเลี่ยราด
อ่าแล้วก็กินดีเห็นบ่
อืม
กินดี อันนี้ก็เริ่มอ้วนเริ่มหยังขึ้นแต่กี่จอยครับพวกนี้
อืมครับ
จอยผมก็มาฉีดยาใส่พยาธิ
อืม
ฉีดยาบำรุงครับให้พวกนี้ครับ
ครับ อ่า
แพ้ทุกตัวครับที่เขามาในฟาร์มผมครับ
ครับ ครับ
คือว่าแกะก็แล้วแต่ ผมต้องฉีดยาถ่ายพยาธิบวกยาบำรุง
อืม
ให้ทุกตัว
อืม
ที่เขามาแล้วผมจังเสียไอ้ปล่อยให้เกษตรกรเอาไปไอ้จำหน่ายเกษตรกรต่อไปไปเลี้ยงนะ
อืม ครับ
ครับมันเป็นหยังมันนั่นนี่ก็ก็คือสามารถโทรหาได้นะครับ
อืม
คันเอามาแล้วบ่ได้ฉีดก็นำไปฉีดให้เพิ่นนะครับ
โอ
นำไปฉีด้ให้เพิ่นอีกก็มี
ครับ
ครับก็อยากอยากให้ได้ได้แนวดีๆไปเนาะครับผมผมก็ต้องต้องเฮ็ดนั่นนะ
ครับ ต้องดูแลผู้ซื้อจากเข้าไปน้ำนะครับเนาะ
ครับอ่าแล้วแล้วแล้วอยากให้เฮาตรวจโรคตรวจเลือดก็ตรวจได้ครับอันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวว่าเอาเอาแค่มาบ่ตรวจโรคบ่หยังกี่ก็ก็คือตรวจให้อยู่ได้ครับ
อืม ครับ
อ่าคือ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 เฮาแจ้งปศุสัตว์ไปเอ่ยอ่าเรื่องว่าเทื่อผมจะเจาะเองแล้วก็ ไปส่งในส่วนของว่า เป็นเป็นสามารถอ้างอิงข้อมูลได้ว่าเออบ่ได้เป็นโรคแท้งโรคหยัง
ครับ
ประมาณนี้นะคือน่าเชื่อถือได้อะครับ
อ๋อ ครับผม
ประมาณนี้ครับท่านใครอยากตรวจก็ก็สามารถตรวจได้หรือว่าไปแจ้งปศุสัตว์อำเภอได้ครับ
อืม
ครับผมอันนี้คือคือแนะนำเนาะ
ครับ
ครับผมประมาณนั้นล่ะ
อ่า อ่ามื้อนี้กับพาพี่น้องเบิ่งการ นี่ละอาหารเนาะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำคัญในการ
ครับ
ส่งผลผลิตต่อเจ้าของฟาร์ม
ครับ
ต่างๆอ่า
ลดต้นทุนนะครับลดลดต้นทุนนะครับว่าว่าแบบใด
อ่าลดต้นทุนได้หลาย ครับ
แล้วในส่วนการดูแลรักษานะครับ
ครับ
ไอ้พวกเรื่องยาเรื่องเรื่องเรื่องฉีดยาเรื่องหยังนะครับ
ครับ
คือพวกนี้อย่างที่ผมบอกกันว่าแพ้นี่ครับ ให้กินแบบนี้แล้วครับ
อืม
กินปานใดก็บ่อ้วน ผมบอกเลย
อืม ครับ
ถ้าในแพ้ตัวนั้นเนี่ยเป็นพยาธิ
อืม
อ่าบ่ทายพยาธิกินอย่างเนี้ยมันก็สิจ่อยอยู่จังซั่นล่ะให้กินดีปานใดหัวอาหารให้กินลงไป
ครับ อ่า
ผมบอกเลยบ่อ้วนครับบางเทื่อมันเป็นอยู่ภายในเขาโดยที่เฮาบ่เห็นเนาะ
อืม อ๋อ
อ่า เฮาบ่เห็นเฮาบ่สามารถหยังคืออย่างน้อยเฮาต้องมีการถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงคืออย่างที่ผมบอกนะครับอย่างน้อยเราต้องทำ
อืม ครับ
ทำอะไรก็ช่างอาจอาจอาจตัวนั้นอาจจะเป็นพยาธินั่นยังก็มาก็บ่รู้
อ่า
แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดพยาธิเม็ดเลือดเอ้ยพยาธิภายนอกภายในเอ้ยจังซี่นะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ผมต้องเฮ็ดแล้วก็คือมากก็สิใช้ยายาตามตามร้านขายยาทั่วไปที่ว่าสามารถหาซื้อได้เนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ราคาบ่แพง
ครับ
นะครับบัดนี้ในส่วนของการฉีดนะครับผมก็จะเฮ็ดประมาณว่า เอามาปุ๊บ เอามาเขาลงคอกเทื่อแรก ฉีดเลยไอ้มือมือสองมือต้องฉีด แล้วก็นับไปอีกสิบบ่เกินสองอาทิตย์นะครับบ่เกินสิบห้ามื้อ
อืม ครับ ครับ
ผมเฮ็ดอีกเทื่อนึง
อืม
แล้วก็สินับไปอีกสามสิบมื้อ
อ่า
แล้วก็เฮ็ดอีกเทื่อนึงจังซี่แหมครับอาจจะเฮ็ดซ้ำๆนะนะ
อ๋อครับ อ๋อ
บางคนก็อาจจะเฮ็ดสิบห้ามื้อสิบห้ามื้อก็ได้
ครับ
นะครับเดือนนึงเฮ็ดสองเทื่อเอาซื่อครับประมาณนั้นแต่ของผมเนี่ยคือจะประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับการการดูแลรักษา
อ๋อ ครับ อืม
นอกนั้นก็สิบ่มีหยังครับแพะนี่
อืม
คันดูแลเรื่องเรื่องพยาธิได้
อืม
ยาบำรุงหยังโอเคครบ แม่ท้องแม่คลอดแม่สาวแพะอิหยังก็แล้วแต่ครับแพะให้นมลูกให้หยังอะครับ
ครับ ครับ
คันเฮาเฮ็ด ยาหรือว่าเฮ็ดอิหยังอะเป็นหลักนะครับเฮ็ดให้มันเป็นประจำอะนะอย่าอย่าให้เนี่ย
อืม
คือเขาอ้วนเลยครับ
อื
คือเขาจะ
ม
สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็นมจะดีอ่าแม่ก็ให้น้ำนมดีแต่ว่าบางฟาร์มนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เว้าไปฮอดถึงว่าไอ้เป็นเป็นข้อมูลที่ว่าเพิ่นใส่สมุนไพร
อ่า
อ่าเพิ่นอาจจะมีน้ำมัก
อ่า
หรือว่ามีบอระเพ็ด
ครับ
มีเครื่องแอลกอฮอล์ครับ
อืม
เอาเอามาซับมาหยังให้กินแล้วก็คลุกกับเกลือกับหยังอ่ะคือเป็นอันนั้นก็คือเป็นยาที่แบบว่าเป็นสมุนไพร
อืม พื้นบ้านนะครับเนาะ
อ่าเพื่อนบ้านแม่นครับเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแล้วแพะเพิ่นอ้วนเพิ่นงามก็มีเด้อครับบ่จำเป็นว่าต้องฉีดยาอย่างเดียว
อ่า ครับ
อาจจะเป็นแบบว่าภูมิปัญญาบ้านเฮาคือว่าอาจจะเป็นน้ำมักลูกยอกับไอ้บอระเพ็ดกับเครื่องแอลกอฮอล์
อืม ครับ ครับ
หมากย่อครับ
ครับ
ก็มาใส่กับกากน้ำตาลยังหมักก็ได้ก็ให้กรอกกรอกเทื่อละสิบซีซีห้าซีซีก็แล้วแต่ต่อครั้งบางเทื่อผสมน้ำให้กินก็มี
อืม ครับ
อันนั้นแล้วแล้วแต่ฟาร์มเนาะบ่แม่นว่าต้องฉีดยาอย่างเดียวเด้
ได้ ได้คือกันเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้คือได้คือกัน
อ่า
ครับผมก็สามารถทายพยาธิและเฮ็ดให้แพะอ้วนได้คือกัน นะนอกนอกเหนือจากเรื่องอาหารนะครับอาจจะเป็นดูแลเรื่องเรื่องพยาธิตัวนึง
อ๋อ อ่า
สองก็คือ คือปัจจัยอย่างอื่นนี่ครับถ้ามันดูแลเรื่องพวกนี้ได้เรื่องอื่นสิบ่มีเลยครับบัดนี้
อืม
ปัญหาตามตามมาหยังว่าติท่านแม้ว่า ตกฟองเออขาหักแขนหักเข้ากูด้วยแลรักษาอีกอย่างนึงเนาะอันนั้นคืออาจจะเป็นอีกกรณีนึงแต่ว่าหลักๆนะครับแพะเนี่ยกับแกนี่สิบ่มีหยังเลยสิเป็นอยู่ประมาณนี้แหละอาหารถึง
อ่า อืม ครับ อืม
นะครับเข้าใจเขาเขากินแบบใดเขาอิหยังแบบใดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องยาเรื่องดูแลสุขภาพเขาให้ได้
ครับ
คือจบเลยครับ
อ๋อ
การเลี้ยงแพะก็สิบ่ยากคือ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 คนคิดนะนะ
ครับ ครับ
ครับเออบอกว่ามันเลี้ยงยากเดี๋ยวก็ฉีดยาเดี๋ยวก็หยังประมาณนี้นะ
อ่า
อ่าคือคือถ้าแม่นว่าเขาดูแลเรื่องนี้ได้ก็ก็อาจจะตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับมันจะอ้วนจะงามไหมล่ะมันจะเป็นตะเบิ้งนะนะว่าไง
อ่า ครับอืม
มันจะจากแพะพร้อมก็สิเป็นแพะอ้วนนะครับในในส่วนของเรื่องนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
ก็มาเว้าเรื่องอาหารแล้วก็ เรื่องยาเรื่องการดูแลสุขภาพ
ครับ
นะให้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 พี่น้องเกษตรกรคนจะเลี้ยงไหมเลี้ยงเก่าก็แล้วแต่
ครับ
ให้ให้ทราบเพียงแค่นี้นะครับเนาะยังไงก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อฟาร์มผมครับครับ
ครับ อ่า ครับสวัสดีครับเอามือขอบคุณน้องแม็กเนาะได้หลายอ่า
ครับผม
สรัญญวัฒน์ฟาร์มแพะ
แฟนครับ
อ่าข้อมูลเดี๋ยวผมจะติดอ่าเบอร์โทรติดต่อไว้ในคลิปเนาะพี่น้อง
ครับ
อาจจะเบิ่งคลิปอาจจะสงสัยในข้อมูลข้อมูลต่างๆพี่น้องเพิ่นแนะนำ
ครับ
มาสอบถามได้เนาะครับเนาะน้องเพิ่นเป็นกันเองครับสถานที่หม่องนี้เนาะครับเนาะพิกัดนี่ครับผม
ครับผมครับ ได้ครับครับครับยินดีต้อนรับครับผม
อ่าคลิปนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบสวัสดีครับสวัสดี
อ่ะประเด็นที่สองนะครับเนาะเป็นเนื้อหาสาระดีนะครับในการเบิ่งอายุแพะว่าเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าแพะตัวนั้นอายุประมาณเท่าใดเนาะครับเนาะไปศึกษาไปเรียนรู้นำกันครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับติดตามกับน้องคิมครับผม อ่ะต่อไปตามคอยเบิ่งหัวข้อที่สองครับผม ที่สองที่สำคัญในการเลือกแพะเนาะน้องก็คืออายุแพะแม่นบ่ แล้วส่วนมากเวลาเขาไปซื้อเขาบ่ค่อยรู้ว่าแพะอายุ ประมาณจักปีเนาะ
ครับ
บางทีเพิ่นจะบอกว่าตัวนี้จักปีท่าทางเพิ่นฟาร์มเพิ่นว่าถ้าเขาบ่แน่ใจเขามีวิธีเช็คคือ เบิ่ง
เบิ่งแขวครับ
เบิ่งแขวเบิ่งฟันเนาะ
ครับยังหูอายุครับ
เอ้า อ่าอยากรู้อายุให้เบิ่งแขวเบิ่งฟัน
ครับ
ครับผมสัตว์ทุกชนิดบ่ว่าเป็นงัวเป็นควายแม่นบ่
แม่นครับ
ฟันจะมีจักซี่แปดบ่
แปดครับ
แปดเหลี่ยมเนาะ
ครับ
แพะคือกันแม่นบ่
แม่นครับคือกันครับ
เอา
ครับ
อ่ะเฮาวาดให้พี่น้องเบิ่งได้บ่
ได้ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งคร่าวๆเนี่ยเนาะครับผม
นี่ครับ
เดี๋ยว ประมาณเพิ่นวาดไปแล้วนะครับ
ครับ
นับนับเลยครับนับไปเบิ่งกันเนี่ย
เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับ
หนึ่งสองสาม นี่ลักษณะฟันของแพะหรือของ
แม่นครับมันจะมีแปดเหลี่ยมครับ
แปดเหลี่ยมเนาะ การพัดเฉียวเพิ่นแม่นบ่น้อง
แม่นครับ
เพิ่นสิพัดเฉียวใดก่อน
โชว์คู่คู่กลางก่อนครับ
คู่ใด คู่กลางเลยพี่น้องนี่เนาะนี่เป็นคู่กลาง
แม่นครับ ครับ
คู่กลางจะพัดก่อนเนาะมีแปดเหลี่ยมแต่ว่าเฉียวข้างกลางนะครับจะจะจะพัดออกก่อนสามสี่ซ้ายขวาเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่าลักษณะการพัดของเพิ่นคือดูดออกไปเล่นบ่
แม่นครับหลุดออกกันฟันน้ำนมยีหลุดออกไปเลยครับในคู่นี่
เอ่อต่อคู่กลาง
แม่นครับ
อ่า
ถ้าได้อายุขวบแรกครับ
ขวบแรกก็คือปีหนึ่งบ่
แม่นครับปีหนึ่งครับ
ผมเข้าใจถูกเนาะ
แม่นครับ
ปีหนึ่งคู่นี่จะหลุดออกเลยพี่น้อง
ครับ
นับเป็นแถวหนึ่งแถวสองแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้นับเป็นแถวหนึ่งแถวสอง
ครับ ภาษาเขาก็เอิ่นว่าเขียวคู่
อ่านี่เนาะคู่นี่หลุดเนาะ
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่าคู่ล่ะครับตามหลักการแต่ว่าคู่นับให้พี่น้องเบิ่งง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
คู่หนึ่งนี่คือแถวหนึ่งแถวสองแม่นบ่อ่า
ครับ อันนี้สามสี่ครับ
เอ่อตัวทัดมาข้างกันอย่าเป็นสามสี่ก็จะหลุดออกลักษณะคือกัน
ครับ ครับ
สามสี่แหละก็มา
ห้าหกครับ
ห้าหกเนาะครับข้างกันทัดมาเนาะครับเด้อห้าหกตัวกลางเดียวออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ห้าหกแล้วก็มาเจ็ดแปดแม่นบ่
นี่ครับแม่นครับที่มีแปดครับ
ชัวถ้าคู่คู่นี่เนาะ
ครับ
ดูดออกตามการใหญ่ของขึ้นเพิ่นขึ้นมามันจะใหญ่กว่าเฉียวทั่วไปเพราะว่าว่าพี่น้องมึงดู
แม่นครับ ตัวตัวนี้พัดออกไปแล้วบัดนี้มันจะรู้ขึ้นมามันจะใหญ่กว่า กว่ากว่าซุ่มเก่าครับ
อืมนี่ได้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อันนี้เป็นเป็นฟันแท้ครับมันมันจะใหญ่กว่าเก่าครับ
อ่าเดี๋ยวหยุดก่อนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้อ
นี่ครับ
เพิ่นจะให้ว่านี่คือขวบปีหนึ่งนะพี่น้อง
แม่นครับ
นี่คือหนึ่งปี
ครับ
พวกสามเหลี่ยมข้างๆนี่
มันจะบ่มันผัดครับ
ม้อนผัดแม่นบ่ต่อไปวงรอบการพัดต่อไปก็คือ
ครับ
คู่ข้างๆกันนี่เนาะ
ครับ
เอาคู่คู่สองนี่แหละแต่ว่าให้นับเป็น สามสี่
แม่นครับ
ถูกต้องนะครับเนาะ
ครับ
คันพี่น้องไปเบิ้งถ้าแฉวนี่พัดมันก็จะหลุดออกใช่ว่าขันมันใหญ่มันจะท่านกันนี่ก็คือว่าเพิ่นพัดแฉวที่
คู่ที่สองแล้ว
แม่นครับ
แม่นบ่
เป็นแขวซีแขว
เป็นสาม สามกับสี่เออต่อมาก็คือกันล่ะพี่น้องแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
พัด นี่ก็สิเป็นบ่กันสามสี่เนาะ
ครับ
มันก็เป็นห้าหกเลยพี่น้อง
แม่นครับ
นี่คือเข่าปีที่สามแม่นบ่ถ้าห้าหกนี่คือเข่าปีที่สามนี่พี่น้องข้างกันแม่นบ่
ครับ ครับ แม่นครับ
ถูกต้องแล้วก็มาลุดแชวหนึ่งที่เป็นแชวสี่
ใช่ครับคู่คู่ที่แปดครับ
อ่า
เป็นแขว
การเลือกเนาะตัวการเลือกถ้าเห็นแบบนี้ก็ถือว่าแพะอายุบ่หลายเนาะ
ยัดแขว แม่นครับ แม่นครับนี่นะครับ
คือผัดปีแรกขวบแรก
แม่นครับปีแรกนี่
เออก็จะขึ้นมา
แขวคู่เดียวครับ
ถ้าพัดแชวข้างกันนี่คือเป็นสามสี่
เป็น ครับ
ก็ยังบ่เนี่ย
สัตว์จะอายุประมาณสองปีครับ
สองปีได้พี่น้องครับนี่คือปีหนึ่งไล่มาหลวดไล่ง่ายๆพี่น้อง
แม่นครับแต่แขว แม่นครับ มันจะไล่กันขึ้นครับนี่ปีที่สองครับ
อ่าหมายความว่าปีที่สองนะพี่น้อง
ครับ
พัดนี่นี่คือแชวแรกเนาะปีหนึ่งแบบว่าปีสอง
แม่นครับ ครับ
นี่ก็ถือว่าใส่ได้เนาะ
ครับ
ถ้าเริ่มเข้าแชวที่สามนี่เป็นยังไงแนะนำพี่น้องเนี่ยดีบ่เอานี่เนาะพี่น้องเห็นการพัดแชวเบิ่น
ครับ
เนาะชิมเนาะ
ครับ
ถ้าสู้ว่าแนะนำให้พี่น้องซื้อประมาณแชวที่ใดพัดแชวที่ใดจะดี
แรกที่ดีเขียวคู่แรกเลยเหรอครับ
เนาะ
แม่นครับนี่เกินคู่แรกแล้วครับ
อืม ประมาณนี้เนาะ
ถ้าถ้าได้อายุแม่นครับ
นี่คือการให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าศึกษาพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นว่าอายุแพะท่อนเท่านี้
ครับ ครับ
เกิดว่าพี่น้องอยากอยากเบิ่งเองให้ไปสังเกตตัวนี้เนาะ
ครับ ครับอยากขนาดอยากหู้อายุอายุสัตว์ครับ
ประมาณ อืมอืมอืมให้ประมาณเบิ่งแขว ให้คู่นี่เนาะควรซื้อเนาะคู่แรกนี่พี่น้องหนึ่งสองนี่เนาะอันนี้ยังพอใส่ได้อยู่บ่
แม่นครับ ครับ ครับ ได้ครับได้ครับเจลซีนี่
ได้อยู่อ่ะ นี่เราพี่น้องเห็นวาดแล้วเอาไปเบิ่งภาพจริงกันนะเอาฟันแพะเข้าเบิ่งกัน
ครับ
เอามาเบิ่งแพะที่อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะ
แม่นครับ
นี่เขาเอิ้นฟันน้ำนมเลยพี่น้องนี่
แม่นครับฟันน้ำนมครับนี่
ฟันน้ำนม
มันจะหน่อยครับนี่
คือยังบ่ได้พัดแฉวก็ง่ายๆมันพัดแฉว
แม่นครับมันจะซ้ำกันหมดเลยครับ
ซ้ำกันเบิดนี่ฟันน้ำนมสี่ก็ยังเล็กอยู่นี่คือแพะที่บ่ได้ถึงขวบปีบ่ได้ถึงปีนึงกันละ
ครับ ครับ แม่นครับ ครับ
ต่อไปเขาเบิ่งแพะที่พัดแฉวแล้ว
ครับ
ขวบปีก็คือปีนึงครับพี่น้อง
ครับ
ตามครับผม
คู่แรกครับ
อืม
แค่ปี นี่ครับ นี่ครับอัดแชวคู่แรกครับ
ไหนพี่น้องพี่น้องอ่าแชวคู่แรกนี่คือ
ครับ ปีหนึ่งครับ
เขาก็ปีหนึ่งได้พี่น้องเออพอพัดแชวแล้วแชวแชวอ่าว่างไงเนาะแชวอ่าคู่แรกมันจะ
ขวบหนึ่งครับ ครับ
ไงก็อ่าสี่ข้างๆสามสี่กันเนาะเห็นไหมอ่านี่เด้อพี่น้องสิ่งที่ควรหูเห็นบ่จำเป็นเด้อเนาะตัวเนาะจำเป็นเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องน้องเนี้ยเขาไม่มีเนี่ย
แม่นครับ แม่นครับ
เขาในกล่องจำเป็นเพราะว่า หนึ่งล่ะถ้าไปซื้อถ้าเป็นพวก สัตว์มีอายุเนี่ยการให้ลูกให้ยังมันก็จะบ่บ่ดีคือแพะ
แม่นครับ ถ้ายามเขาไปซื้อนี่ถ้าเขาบอกอายุเขาเบิ่งเขียวโลดครับสัตว์
เออ เพราะว่ามันเฒ่าแล้วเนาะว่าไงมันมีอายุหลายแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
การมาเลี้ยงก็จะขุนก็ขึ้นยากแน่เนาะ
ครับ ครับ
ถึงว่าถึงเพื่อได้บ่ละกัน
ได้ครับ
ได้น้ำกันนะครับ
สัตว์แม่นครับ
อืม
งัวควายเบิ่งเขียวโลดครับอยู่หัวอายุมัน
อ่า นี่เนาะ
แม่นครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องได้หูไปแล้วอีกเทคนิคเทคนิคเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาน้องติดเบอร์โทรไปนะครับพี่ปูสนใจอยากสอบถามเรื่องการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่เก้าห้า
ครับผม
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าห้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
สี่เก้าห้า เจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่นะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณน้องคิมเนาะครับเนาะที่ให้ความรู้
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับพี่น้องทุกคนนะครับใครอยากมาเบิ่งงานก็โทรตามเบอร์นี้ หรือบางทีหาน้องคนอยากขายแพะเนาะ
ครับ
ก็สอบถามเขามาได้ครับผมอ่าคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับจนกว่าสิพ้อกันใหม่สวัสดีครับผมพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม